ไม่รู้ทุกคนรู้จักหนังหรือซีรีส์ที่ชื่อว่า Good Doctor หมอใจพิเศษหรือเปล่าครับ จริงๆ ถ้าไม่รู้จักเนี่ยก็ไม่เป็นไรหรอกครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็มีเรื่องหนึ่งที่ผมมองว่าเป็นดราม่าที่ใหญ่มากๆ เกี่ยวกับวงการนักเขียนบทในบ้านเราเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ คือว่าง่ายเนี่ยคือภาพยนตร์เรื่องนี้หรือซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยเขาได้มีโอกาสได้ไปชิงรางวัล นาฏราช ซึ่งถามว่าอีรางวัลนี้มันโอ้โหมันพิเศษมหัศจรรย์อะไรบางอย่างที่แบบเราต้องไปต่อสู้ไหมก็ไม่ได้ขนาดนั้นแล้วผมก็ไม่ได้ค่อยให้คุณค่ากับงานที่มันรางวัลที่มันให้กับหนังอะไรพวกนี้สักเท่าไหร่หรอกนะ มันก็ไม่ใช่สิ่งที่สนใจ แต่ว่าสิ่งที่ผมสนใจมากยิ่งกว่าเลยคือมีการโพสต์โพสต์หนึ่งใน Facebook นะครับ โดยคุณลูกศรพัชรวรรณเขาโพสต์ไว้ประมาณนี้ครับ ก็คือโพสต์ว่าเรื่องนี้มันน่าสนใจดีแฮะแฮะเผื่อใครงงว่ารูปนี้มันคือรูปอะไรเนี่ย ว่ากันง่ายๆคือรูปขวาสุดเนี่ยเป็นภาพมาจากซีรีส์เรื่องนั้นนะครับ แล้วเขาให้เขียนมีการบอกว่าหนังเรื่องนี้มีคนเขียนบทคือคุณลูกศรพัชรวรรณผู้โพสต์นะครับ ทางด้านขวาสุดเนาะวงกลมขวาสุดเป็นภาพจากหนัง ซ้ายสุดเนี่ยเราจะเห็นว่ามีการประกาศว่าเฮ้ยหนังเรื่อง Good Doctor ซีรีส์เรื่อง Good Doctor หมอหัวใจพิเศษเนี่ยมีการได้เข้าชิงบทภาพยนตร์ด้วยนะครับ และบทภาพยนตร์เนี่ยก็เป็นคุณพัชรวรรณที่เป็นคนได้รางวัลนี้ แต่เขาบอกว่า 3 ชั่วโมงถัดมาเนี่ยมันเกิดการเปลี่ยนแปลงแปลกๆเกิดขึ้นนะครับ ก็คือมีการเอารูปแล้วก็ชื่ออีกท่านหนึ่งใส่แทนเข้าไป ซึ่งเธอก็บอกว่าเฮ้ยเรื่องนี้มันน่าสนใจจริงๆว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันบ้างนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยก็มีการเธอก็โพสต์เรื่องของ Facebook นะครับขึ้นมาจากความรู้สึกของเธอออกมาอย่างยาวเหยียดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่งงตกใจโกรธช็อกนะครับ แล้วก็มีการอธิบายว่า ในฐานะของคนที่ทำเขียนบทเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นมากันแน่ ผมขออนุญาตที่จะไม่ได้อ่านทั้งหมดนะครับ แต่ขออนุญาตที่จะสรุปให้ฟังแล้วกัน ว่ากันง่ายๆเนี่ยโปรเจกต์เนี้ยมันมีหลายขั้นตอนครับ มันมีหลายคนเข้ามามีการส่วนร่วมด้วย แต่เธอเหมือนเป็นจุดแรก เธอเหมือนเป็นคนที่รับบทในการ draft มันขึ้นมา ในการสร้างสรรค์ในการที่จะหยิบจับสิ่งนี้ขึ้นมาเป็นคนแรกในการสร้างสรรค์สิ่งนี้ แล้วพอเธอสร้างสรรค์สิ่งนี้เสร็จเนี่ยมันก็เหมือนกับว่ามันมีการส่งต่อให้อีกคนหนึ่งในการตรวจทานแก้ไขบลาบลาบลาแต่ว่าเวลาที่เอาขึ้นในเครดิต ในตอนดูซีรีส์เนี่ยในทีมที่คุยกันเขาก็บอกว่าเฮ้ยคุณเป็นคนเริ่ม เดี๋ยวให้ขึ้นชื่อคุณไปละกันเพราะคุณเป็นคนเริ่มทุกสิ่งทุกอย่างคุณปั้นโปรเจกต์นี้มาตั้งแต่แรกงั้นให้คุณชื่อคุณเป็นแบบนี้ละกัน แต่ว่าทำไมตอนรับรางวัล ตอนรับรางวัลถึงเอาอีกคนนึงที่เป็นคนเหมือนว่าเป็นคนที่มาเป็นดูแลคนที่มาช่วยดูแลมาช่วยเกาในช่วงสุดท้ายเนี่ย แปะขึ้นมาแทนล่ะ ตรงนั้นก็คือสิ่งที่ดราม่าที่เกิดขึ้นตรงนี้มันเกิดอะไรขึ้นเป็นการเรียกร้องขึ้นมาณเวลานี้ ซึ่งเป็นเรื่องที่ถูกต้องนะครับใครถ้าเราเจออะไรที่มันไม่ถูกต้อง ชื่อเราหายยังไงเราก็ต้องเรียกร้องขึ้นมา มันเป็นสิ่งที่ควรทำแล้วก็เป็นสิ่งที่ต้องทำเลยด้วยซ้ำ ทีนี้เนี่ย ทางค่ายผู้สร้างเนี่ยเขาก็มีการประกาศออกมาว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ซึ่งอันเนี้ยผมรู้สึกว่ามันสำคัญที่ผมจะต้องอ่านให้ฟังนะ อันนี้สำคัญที่ต้องอ่าน อันนี้เมื่อกี้สรุปให้ได้ แต่อันนี้เป็นข้อแก้ต่าง ซึ่ง ต้องอ่านให้ฟังครับ เขาบอกว่า
เนื่องจากซีรีส์ Good Doctor หมอใจพิเศษเป็นซีรีส์ที่มีเรื่องราวค่อนข้างหลากหลาย มุมมองไม่ว่าจะเป็นตัวละครหรือด้านการแพทย์ต่างๆทำให้การเขียนบทจึงมีทีมเขียนบทเข้ามาร่วมทำงานหลากหลายฝ่าย ในการเขียนบทเรื่องนี้มีหลายเวอร์ชันซึ่งคุณพัชรวรรณชัยปุวรัตน์เป็นผู้เขียนบทตั้งต้นให้กับซีรีส์และทางเราจึงให้เกียรติขึ้นเครดิตผู้เขียนตั้งแต่ต้นเพียงชื่อเดียว โดยได้หารือหรือตกลงกับทีมเขียนบทท่านอื่นว่าจะใส่เครดิตในส่วนผู้ควบคุมบทแทน เพื่อเป็นการให้เกียรติทุกท่านอย่างเท่าเทียมกัน และเราไม่ได้มีเจตนาทำให้เจตนาที่ไม่ให้นักเกียรตินักเขียนท่านใดท่านหนึ่ง เมื่อพิจารณาข้อมูลข้างต้นเราจึงอยากให้การเสนอชื่อเข้าชิง ทีมบททุกท่านได้รับการให้บริษัท จึงพิจารณาส่งชื่อดรธานชนจันเรืองในฐานะผู้ควบคุมบทของบริษัท 2CJ Creation จำกัดเป็นตัวแทนการเข้าประกวด ทางบริษัทมีความตั้งใจจะเชิญทีมนักเขียนทุกท่านร่วมลุ้นงานประกาศรางวัลครั้งนี้โดยดรธนชนจันเรืองไม่ได้มีส่วนรู้เห็นหรือเกี่ยวข้องกับการตัดสินใจในการส่งรายชื่อครั้งนี้ ต่อมาเมื่อเห็นชิ้นงานในโซเชียลมีเดียจึงขอให้แก้ไขชื่อทันทีดังปรากฏว่าจะเป็นชื่อของคุณพัชรวรรณชัยปุวรัตน์ก่อนที่ทางบริษัทจะแก้ไขกลับมาเป็นชื่อดรธานฉานชนจันเรืองและทีมด้วยเหตุผลที่กล่าวไปข้างต้น ในขณะที่บริษัทกำลังทำการประสานสมาพันธ์สมาคมวิชาชีพวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์เพื่อยื่นเสนอเพิ่มรายชื่อผู้เขียนบทโดยมีรายนามคุณพัชรวรรณชัยปุวรัตน์คุณสุพรรณษาพินิจคุณสมภพเวชชาพิพัฒน์คุณอธิเมธอรุณโรจน์อังกูลและดรฐานชนจันเรืองเพื่อยื่นเข้าชิงรางวัลบทภาพยนตร์โทรทัศน์ยอดเยี่ยมเป็นลำดับต่อไปนะครับ
อันนี้คือสิ่งที่เขาบอกว่าง่ายก็คือ confirm จากที่คุณลูกศรบอกไว้ตอนแรกนะครับว่าเธอเป็นส่วนตั้งต้นในการทำแล้วก็มีการที่ว่ามีคนนึงเป็นทีมมาช่วยเกาบทแต่ส่วนที่ อาจจะเป็นการตั้งคำถามเล็กๆน้อยๆว่าได้ว่าคือทำไมบริษัทถึงได้บอกว่าอยากจะส่งชื่อของคนในบริษัท เป็นตัวแทนไปแทน ทำไมถึงไม่เลือกจะส่งชื่อของคุณลูกศร ที่เป็นคนเขียนตั้งต้นบทและคุยกันในตอนตั้งเครดิตว่าอยากให้เธอ เป็นคนที่มีเครดิตมากที่สุดแล้วอีกคนนึงก็เป็นผู้ควบคุมบทเป็นคนปัดเป็นคนแก้ไขอะไรไปแทนทำไมบริษัทถึงได้ตัดสินใจแบบนั้นผมไม่สามารถที่จะไปให้คำตอบว่าทำไมบริษัทคิดแบบนี้ได้มันก็คงเราคงไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่ในใจแล้วก็คงพูดอะไรออกมาหาเหตุผลอะไรบอกแบบนี้ไม่ได้แต่สิ่งที่ผมอยากจะคุยต่อในบริบทเนี้ยไม่ใช่ว่าใครทำถูกทำผิดผมคิดว่าทุกคนก็อ่านดูเห็นข้อความประมาณนี้ก็ตัดสินใจกันได้ด้วยตัวเองอยู่แล้วครับแต่สิ่งที่ผมอยากจะคุยต่อเลยคือเมืองนอกเขาทำอย่างนี้กันยังไงวะ นี่ไม่ใช่หนังเรื่องแรกในโลกใบนี้แน่นอนที่มีมือเขียนบทหลายคนทำเขียนบทกันต่อ มาตรฐานของเมืองนอกเขาทำกันยังไงวะ เขามั่วๆแบบเราหรือเปล่า เอ้ยคุยกันคนนี้ทำนี่คนนี้ส่งรางวัลเขามั่วกันแบบนี้หรือเปล่า หรือเขามีมาตรฐาน คำตอบเลยคือเขามีมาตรฐานครับ มาตรฐานของฮอลลีวูดเนี่ยเขามีหน่วยงานที่ชื่อว่า WGA นะครับ ก็คือWriter Guild Award ก็คล้ายๆกับสมาคมสมาพันธ์แบบที่เราได้เห็นกันเมื่อสักครู่นี้แหละครับ แล้วเขามี strict อ่ะ คือเขามีชัดเจนเลยว่าเวลาการเขียนบทเนี่ยเขาต้องให้เครดิตกันยังไงบ้าง อ่ะ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู เวลาเราดูเครดิตหนังเนี่ย เราจะรู้สึกว่ามันทำไมมันต้องมีหลายชื่อหลายคนหลายการทำงาน อ่ะ ยกตัวอย่างเช่นนี้ screenplay by คนนึง มีลูกศร แล้วก็มีคนนึง แล้วก็มี and แล้วก็มีอีกชื่อนึงทำไมมันไม่เป็นแบบว่าสัญลักษณ์แบบไอตัวคั่นให้หมดล่ะ จะมี and มีนู่นมีนั่นมีนี่ทำไมต้องมีชื่อเยอะแยะวุ่นวายหรืออีกตัวอย่างนึง อันนี้ผมไม่แน่ใจผมยกมาให้หรือเปล่านะ แต่เดี๋ยวเปิดให้ดู โอเคเบลอมาไม่เป็นไร หรืออีกตัวอย่างหนึ่งอะที่ไม่ได้ยกออกมาคือบางคนแบบว่าทำไมถึงมีชื่อซ้ำวะ นึกว่านาย A แล้วก็มีเครื่องหมาย ไอตัวชื่อต่ออีกนี้เป็นจุดๆงี้ใช่ไหมนาย B แล้วก็ and นาย A แล้วก็ขีดนาย C อย่างเงี้ยทำไมบางทีมันต้องมีชื่อซ้ำกันอะไรแบบเนี้ยวิธีคิดวิธีการทำงานของฮอลลีวูดหรือระดับต่างชาติเนี่ยเวลาเขาให้เครดิตเนี่ยเขาให้กันยังไง ผมอธิบายอย่างนี้แล้วกันครับ สำหรับฮอลลีวูดเนี่ยเขาซีเรียสเรื่องนี้นะเขาบอกว่าชื่อที่ขึ้นก่อนเนี่ย คือคนที่ทำมาก่อน เช่นอย่างเงี้ย คุณโนเอลเนี่ยสมมติขึ้นโนเอลแปลว่าอะไรครับ แปลว่าในการเขียนบททั้งหมดอ่ะตาโนเอลเนี่ยเป็นคนแรกที่มาทำโนเอลเนี่ยคือคนแรกเลยคนที่เริ่มเขียนบทมาตั้งแต่แรกเป็นคนที่ทำเรื่องนี้คืออีตาโนเอล ส่วนอีฟาฟอเรนเนี่ยเวลาที่มีเครื่องหมายเนี่ยแปลว่าอะไรคือโนเอลกับฟอเรนเนี่ยเขียนพร้อมๆกัน และอาจจะด้วยนะ อาจจะเป็นไปได้ว่าเขียนเท่ากันด้วย เวลาการทำงานเท่ากัน ทุกสิ่งทุกอย่างเท่ากัน เพราะฉะนั้นชื่อโนเอลกับฟอเรนเนี่ยมันจะมีโอกาสอยู่ด้วยกัน แต่ว่าถ้าทุกคนทำงานเท่ากันหมด จะต้องเรียงตามลำดับตัวอักษร แต่แบบนี้แปลว่าอะไร แปลว่าโนเอลเนี่ยน่าจะทำงานมากกว่าฟอเรนเนื่องแบบเขียนงานมาด้วยกัน แต่ถ้าใครทำมากกว่า ชื่อคุณจะได้ขึ้นก่อน แต่ถ้าทำงานเท่ากันเป๊ะ จะเรียงตามลำดับตัวอักษร แปลว่าในบริบทนี้ในการทำหนังเรื่องนี้โนเอลทำงานมากกว่าฟอเรนแม้ว่าจะทำงานพร้อมกันก็ตาม แล้วคำว่า and ล่ะทำไมอยู่ๆไม่ใช้ตัวอักษรเดิมในการบอกว่าเฮ้ยคนต่อไป and คืออะไร and แปลว่ามาที่หลังพี่เอ็ดการ์มาที่หลัง แปลว่าโนเอลกับฟลอเรนซ์เขียนบทเสร็จไปเรียบร้อยแล้ว และพี่เอ็ดการ์เข้ามาช่วยเขียนต่อ หรือมีการแก้ไขมีการปรับมีอะไรต่างๆ เพราะฉะนั้น พี่เอ็ดการ์จะไม่สามารถมาอยู่แบบเป็นเครื่องหมายแบบตัวนี้ได้แบบเฮ้ยเหมือนอยู่แนวเดียวกับฟลอเรนซ์นอเอลเลยไม่ใช่ไม่ได้เพราะมึงมาที่หลังเพราะฉะนั้นมึงต้องมีคำว่า and แล้วก็จะเป็นแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆครับถ้ามีต่อมาอีกมีทีมที่3มาอีกก็จะใช้คำว่า and ไปอีก and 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 แต่ถ้าเป็นทีมเดียวกัน มาพร้อมกันก็จะเป็นเครื่องหมายแบบนี้ นี่คือวิธีการที่เมืองนอกเขาเคลียร์ทุกอย่างครับ เขามีหลักการที่ชัดเจนมีวิธีคิดที่ชัดเจนมีการแบ่งแยกที่มันชัดเจนมากๆจริงๆมี written off อะไรนี้อีกเยอะนะมีวิธีการเขียนต่างๆมากมายแต่ว่านี่คือลำดับเวลาเราถึงได้เห็นว่าหุ้ยทำไมมือเขียนบทหนังมันแบบต้องมี and มีตัวอักษรมีอะไรเยอะแยะมากมายเพราะว่าเขาเรียงกันอย่างจริงจังเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นถามว่าเอ้ยแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตหรอถ้าอยากที่จะให้รางวัลจริงๆที่ถูกต้องจริงๆก็ต้องเป็นอะไรถ้าตามนี้บอกว่าคุณลูกศรเนี่ยพัชรวรรณเป็นคนแรกเป็นคนเริ่มต้นเป็นคนเขียนคนแรกเพราะฉะนั้นชื่อคุณลูกศรก็จะอยู่เป็นชื่อแรก และที่เหลือก็จะเป็น and ที่ว่าก็อาจจะเป็น and ด็อกเตอร์ฐานชนจันเรือง และครอบครัวเงี้ย หรือจะเป็นใครก็ตามในทีมก็ต่อกันมาแต่ชื่อคุณพัชรวรรณต้องเป็นชื่อแรกเท่านั้นต้องเป็นชื่อแรกเพราะมันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเป็นคนเริ่มต้นเป็นคนสิ่งที่เป็นสารตั้งต้นของทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วการที่ลบชื่อคุณลูกศรออกแล้วเอาชื่อด็อกเตอร์เข้ามาแปะแทนเป็นสิ่งที่ถูกต้องไหมในสากลโลกผิดแน่นอน ผิดแน่นอน 100% เพราะว่าด็อกเตอร์ไม่ใช่คนเริ่ม ต่อให้มาที่หลังมาจัดมาปรับมานู่นนั่นนี่แต่คุณไม่ใช่คนเริ่ม ถ้าคุณไม่ใช่คนเริ่มลืมไปได้เลยครับถ้าคุณไม่ใช่คนเริ่ม ยังไงคุณก็ต้องมีชื่อมาที่หลังเขาและคุณไม่สามารถจะบอกว่าเฮ้ย finish product ฉันเป็นคนทำไม่เกี่ยวครับ finish product ไม่เกี่ยวเลยลำดับต่างหาก ที่สำคัญ ลำดับการมาเขียน คือสิ่งที่สำคัญที่สุดเพราะฉะนั้นคุณลูกศรควรจะเป็นชื่อหลัก และต่อมาด้วย and ด็อกเตอร์และทีมอะไรก็ว่ากันไป ลูกศรควรเป็นชื่อหลักนะครับคุณลูกศรควรเป็นชื่อหลักเพราะฉะนั้น นี่คือสิ่งที่ควรจะต้องเกิดขึ้น ยินดีที่คุณลูกศรออกมาสู้เพื่อตัวเองยินดีที่มีการเปลี่ยนแปลงของทาง 2CJ แต่ก็ต้องยอมรับกันตรงๆว่าวันนี้มาตรฐานมันยังไม่มี พอมาตรฐานมันไม่มีก็เป็นการคุยกันเป็นการพูดกันอ้อมๆแต่ว่าผมมองว่าถ้าจะทำกันต่อไปก็เอามาตรฐานให้มันเหมือนกับฮอลลีวูดไปเลยผมคิดว่าคนในวงการเขารู้อยู่แล้วล่ะแต่มันคงมีความแบบ อารุ่มอร่วยอารมณ์จ้อกันนิดหน่อยจนต้องเกิดปัญหาแล้วสุดท้ายแล้วมันเป็นสิ่งที่ เราไม่อยากให้เห็นความขัดแย้งอ่ะอยากให้ทุกคนทำงานแล้วก็ได้เครดิตอย่างที่ตัวเองควรจะได้แล้วควรจะเป็นนะต่อให้มันดูตลกต่อให้มันดูยาวต้องให้มันดูเยอะแยะเลอะเทอะขนาดไหนก็ตามแต่ ผมว่าท้ายที่สุดแล้วมันควรจะต้องได้แบบนั้นไม่ต้องแบบเอ้ยไม่สวยไม่สวยอย่าใส่เลยไม่ได้ ก็ต้องทำให้สวยอ่ะถ้ามันไม่สวยก็ต้องทำให้สวยสิเพื่อให้ทุกคนสามารถได้เครดิตแล้วก็ถูกต้องในตามลำดับขั้นตอนจริงๆ ประมาณนี้แล้วกันครับขออนุญาตที่จะไม่ด่าไปที่ใครเนาะแต่ทุกคนก็คงอ่านแล้วคงรู้สึกไปในทิศทางเดียวกันเราอยากจบด้วยความรู้สึก positive ว่าเฮ้ยมันควรจะต้องเป็นแบบนี้แล้วจริงๆแล้วคุณลูกศรควรจะเป็นชื่อแรก ไม่ว่าจะเกิดในเชิงวิธีคิดไหนๆก็ตามถึงจะไม่ใช่ Final Product แต่ถ้าเป็นคุณเป็นคนแรกที่มาทำงานสิ่งนี้ชื่อคุณควรจะเป็นคนแรกและเหนือสุดกว่าทุกคนครับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับ เรื่องหลักของเราวันนี้ใครมีไอเดียวิธีคิดหรือเฮ้ยข้อมูลนี้พี่ผิดพูดผิดนู่นนั่นนี่ลองแชร์ลองบอกกันมาได้นะผมไม่ได้รู้ทุกอย่างนะทุกคนก็พออ่านก็ต่อเข้ามาอีกทีไม่ได้ วงในอะไรกันขนาดนั้นนะครับ